สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิสราแซ่เรือง เรียนอยู่ชั้นอนุบาลปีที่ 3 ค่ะ วันนี้หนูจะนำทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนของหนู ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ
โรงเรียน Borwitthayabangrakam ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ถนนพิษณุโลกกำแพงเพชร ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่การศึกษา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 196 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 9 คน บริหารงานโดย นายเรือง คำดี ผู้อำนวยการโรงเรียน Borwitthayabangrakam นายสุพรเทพ เรนุมาน และนางสาวอาทิตยา ถาวร รองผู้อำนวยการโรงเรียน Borwitthayabangrakam ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาการจัดการศึกษาปฐมวัย โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในลักษณะบูรณาการห้องเรียน ห้องเรียนเสริมภาษาอังกฤษ ห้องเรียนมอนเตสซอรี่ ห้องเรียนไฮสโคป และห้องเรียนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ด้านที่ 1 คุณภาพของเด็กไปดูกันเลย
โรงเรียน Borwitthayabangrakam ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย เพื่อให้เด็กมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน สามารถใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว มีสุขภาพและสุขนิสัยที่ดี โดยจัดให้มีโครงการอาหารกลางวัน อาหารเสริมนมที่มีคุณค่าทางโภชนาการ การแข่งขันกีฬาสีภายใน จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อเล็ก ผ่านกิจกรรม 6 กิจกรรม การเล่นเครื่องเล่นสนาม การกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง การละเล่นไทย การทดสอบสมรรถภาพทางกาย ตรวจสุขภาพอนามัยโดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ส่งเสริมให้เด็กรู้จักช่วยเหลือตนเองในการใช้ห้องน้ำ และรู้จักรักษาความสะอาดของร่างกาย ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายที่เหมาะสมตามวัย คิดเป็นร้อยละ 95.09 โรงเรียน Borwitthayabangrakam ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ เพื่อให้เด็กมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส กล้าแสดงออกทางด้านศิลปะ ดนตรี การเคลื่อนไหวและการออกกำลังกาย รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น มีความมั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออกทางอารมณ์ได้เหมาะสมกับวัยและสถานการณ์ มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดี โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในลักษณะบูรณาการผ่านการเล่น กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเล่นตามมุม กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมส่งเสริมทักษะสมอง กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมห้องศูนย์สื่อปฐมวัย กิจกรรมลานน้ำลานทราย กิจกรรมประดิษฐ์ของเล่นของใช้จากวัสดุธรรมชาติและเศษวัสดุ ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจที่เหมาะสมกับวัย คิดเป็นร้อยละ 98.39 โรงเรียน Borwitthayabangrakam ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม เพื่อให้เด็กช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน มีวินัยและมีความรับผิดชอบ สร้างปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดล้อม เด็กเข้าใจและยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีความสามารถระวังภัยจากคนแปลกหน้า ดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีสัมมาคารวะ และสามารถอยู่ร่วมกับครู พ่อแม่ ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นอย่างมีความสุข ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมทั้งภายในและภายนอก โดยจัดกิจกรรมให้เด็กช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน ฝึกให้เด็กมีวินัย ผ่านกิจกรรม 6 กิจกรรมหลัก ส่งเสริมกระบวนการกลุ่ม การแก้ปัญหา และการเป็นผู้นำ ผู้ตาม ความเป็นประชาธิปไตย เรียนรู้แหล่งต่างๆในโรงเรียน กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรม 5 ส กิจกรรมหนูน้อยคนเก่ง กิจกรรมมารยาทไทย และกิจกรรมวันสำคัญ ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมที่เหมาะสมตามวัย คิดเป็นร้อยละ 99.51 โรงเรียน Borwitthayabangrakam ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา เพื่อให้เด็กใช้ภาษาสื่อสาร สนทนาโต้ตอบกับผู้อื่น สามารถอ่าน เขียนภาพ และสัญลักษณ์ได้ มีทักษะทางวิทยาศาสตร์ สามารถคิดแก้ปัญหาตัดสินใจในเรื่องต่างๆ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา จัดกิจกรรมหนูน้อยคนเก่ง จัดมุมประสบการณ์ในห้องเรียน เพื่อให้เด็กได้สังเกตข้อความและสัญลักษณ์ ส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กได้สนทนาโต้ตอบ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ร่วมกันระหว่างเพื่อนและครู ส่งผลให้เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเรื่องที่เรียน และมีพัฒนาการด้านสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัย คิดเป็นร้อยละ 95.68
ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการไปลุยกันเลย
โรงเรียน Borwitthayabangrakam ดำเนินการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาร่วมกับชุมชน สังคม ท้องถิ่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย นำผลการวิเคราะห์ที่ได้มาพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับเป้าหมาย วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และหลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น และหลักสูตรสถานศึกษา จัดให้มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตร และสรุปผลเพื่อนำผลมาจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ให้เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของเด็ก บูรณาการกิจกรรมเสริมทักษะสมอง EF กิจกรรมเสริมทักษะภาษาอังกฤษ กิจกรรมมอนเตสซอรี่ กิจกรรมไฮสโคป กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมหลักสูตรด้านทุจริตศึกษา กิจกรรมประดิษฐ์ของเล่นของใช้จากวัสดุธรรมชาติ และเศษวัสดุ ครูมีการออกแบบและวางแผนงานด้านสื่อและสิ่งแวดล้อม โดยจัดทำสื่อตามแผนการจัดประสบการณ์ ตามหน่วยการเรียนรู้ และสื่อที่ส่งเสริมทักษะด้านภาษา คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มีการจัดแหล่งเรียนรู้ และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์ เช่น มุมประสบการณ์ที่หลากหลาย ห้องสมุด ห้องพยาบาล ห้องจิตภาวนาธรรม ห้องศูนย์สื่อปฐมวัย ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ลานน้ำ ลานทราย บ้านต้นไม้ สนามเด็กเล่น มีการบันทึกการผลิตสื่อ และการใช้แหล่งเรียนรู้ต่างๆ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เผยแพร่สื่อต่างๆ ครูมีการออกแบบแนวทางการประเมินพัฒนาการ และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ประเมินพัฒนาการเด็กโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย พัฒนาเครื่องมือวัดประเมินผล จัดทำเอกสารประกอบการประเมินพัฒนาการเด็ก สรุปรายงานเสนอต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาการจัดประสบการณ์ และการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ โดยจัดทำบันทึกหลังการจัดประสบการณ์ แบบประเมินหลังการจัดประสบการณ์ รายวัน รายสัปดาห์ ทดสอบสมรรถภาพทางกาย ประเมินเด็กจบหลักสูตร และสรุปรายงาน โดยการจัดทำแบบประเมินตนเองของสถานศึกษาระดับปฐมวัย ซา
ด้านที่ 3 การบริหารและการจัดการศึกษา เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ผู้บริหารได้กำหนดวิสัยทัศน์ เพื่อเป็นกรอบในการกำหนดทิศทางการบริหารจัดการศึกษา โดยหลักการมีส่วนร่วม นำหลักธรรมาภิบาล มีความเป็นประชาธิปไตย จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา นำไปสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน เป็นระบบตรวจสอบได้ ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตน และปฏิบัติงาน สามารถเป็นแบบอย่างให้ครูและบุคลากรได้ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่ดี จัดให้มีระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและนักเรียน ผู้บริหารส่งเสริมให้มีการจัดสภาพแวดล้อมที่มีความสะอาด สวยงาม น่าเรียน น่าอยู่ น่าทำงาน และปลอดภัยแก่ผู้เรียน มีห้องเรียนห้องปฏิบัติการที่ถูกสุขลักษณะ โรงเรียนได้จัดทำระบบประกันคุณภาพภายใน ในรูปแบบบ่อวิทย์โมเดล โดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือ และมีความมั่นใจต่อระบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา ดำเนินการจัดหาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับครูและนักเรียน โดยพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศให้ครอบคลุม ทันสมัย มีการนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ การบริหารงานของสถานศึกษา และมีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาผ่านโซเชียลมีเดีย เช่น เว็บไซต์ Facebook LINE เป็นต้น ส่งผลให้โรงเรียน Borwitthayabangrakam ได้รับรางวัล 1. การนำเสนอรูปแบบการบริหารจัดการ โดยใช้ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาเป็นฐาน IQABM ปีการศึกษา 2562 ระดับดีเลิศ 2. รางวัลการบริหารจัดการ กระบวนการเรียนรู้แบบ 4C โมเดล ส่งเสริมสร้างวินัย สำหรับเด็กปฐมวัย ปีการศึกษา 2564
ด้านที่ 4 การจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ไปลุยกันเลย
มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยครูได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อการจัดทำหลักสูตรที่พัฒนาเด็กเป็นองค์รวม วิเคราะห์เด็กเป็นรายบุคคล โดยการใช้ข้อมูลพื้นฐาน และข้อมูลการเยี่ยมบ้าน เพื่อจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ครูมีการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการผ่านการเล่นอย่างหลากหลาย เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 โดยจัดกิจกรรมเสริมทักษะภาษาอังกฤษ กิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวคิดมอนเตสซอรี กิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวคิดไฮสโคป กิจกรรมหนูน้อยคนเก่ง กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายใน พาเด็กร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ และกิจกรรมการเรียนการสอนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้สำรวจ สังเกต สืบค้น ทดลอง และสืบเสาะ นอกจากนี้ ครูยังมีการจัดกิจกรรมให้เด็กได้ศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา ได้แก่ ห้องสมุด ห้องศูนย์สื่อปฐมวัย บ้านต้นไม้ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ลานน้ำ ลานทราย สนามเด็กเล่น ศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา กิจกรรมทัศนศึกษา ณ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ พิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ 3 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จังหวัดพิษณุโลก ส่งผลให้เด็กเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีทักษะในการแก้ปัญหาได้เหมาะสมกับวัย และได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง ทั้งนี้ ครูได้ประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคล จากการสังเกต การสัมภาษณ์ บันทึกพฤติกรรม จัดทำแฟ้มผลงานเด็ก และนำผลการประเมินมาพัฒนา ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และรายงานผลการประเมินพัฒนาการของเด็กให้ผู้ปกครองทราบ ผลงานและความภาคภูมิใจ ผลจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้ระบบการบริหาร และการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ในระดับก่อนประถมศึกษา ส่งผลให้โรงเรียน Borwitthayabangrakam ได้รับรางวัล การแข่งขันการสร้างภาพ ด้วยการฉีก ตัด ปะกระดาษระดับปฐมวัย ระดับเหรียญทองแดง ปีการศึกษา 2562 การแข่งขันปั้นดินน้ำมัน ระดับชั้นปฐมวัย ระดับเหรียญเงิน ปีการศึกษา 2562 รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ ระดับอนุบาล กีฬาเด็กเล็กประจำปี 2562 เขต 6 รองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาอำเภอบางระกำ การแข่งขันวิ่ง 60 เมตรหญิง อายุไม่เกิน 6 ปี ชนะเลิศ กีฬาอำเภอบางระกำ การแข่งขันวิ่ง 40 เมตรหญิง อายุไม่เกิน 6 ปี รองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาอำเภอบางระกำ การแข่งขันฟุตบอลหญิง 7 คน อายุไม่เกิน 6 ปี ชนะเลิศ กีฬาอำเภอบางระกำ การแข่งขันฟุตบอลชาย 7 คน อายุไม่เกิน 6 ปี รางวัลครูผู้สอนดีเด่น วันครู ครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลการนำเสนอนวัตกรรมบริหารและการจัดการเรียนรู้ รูปแบบอินโฟกราฟิก เป็นผู้นำด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ประเภทครูผู้สอน รางวัล Best Practice การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ แบบกัลยาณมิตรแห่งการเรียนรู้ Brain Friendly Learning ทักษะทางวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมความสุขในการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ผลงาน1โรงเรียน1นวัตกรรม ระดับภูมิภาค ได้รางวัลระดับเหรียญทองแดง การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ แบบกัลยาณมิตรแห่งการเรียนรู้ ทักษะทางคณิตศาสตร์ ส่งเสริมความสุขในการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย
ผลงานประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียน Borwitthayabangrakam ได้รับรางวัลชมเชย ในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2564 โดยกระทรวงศึกษาธิการ ผลงานประจำปีการศึกษา 2565 รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับชั้นปฐมวัย รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันการสร้างภาพด้วยการฉีก ตัด ปะ ระดับชั้นปฐมวัย ในกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565